หวานเจี๊ยบแอฟโพสต์รูปคู่นนกุลครั้งแรกทำแฟนคลับกรี๊ดสนั่นไม่ไหวไว้ชีวิต คนโสดด้วยทำเอาเหล่าแฟนๆกรี๊ดกราดกันสนั่นไอจี้เลยทีเดียวจ้าหลังแอฟได้โพสต์รูปคู่นนกุล เป็นครั้งแรกลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวชื่อ เอ เอฟ เอฟ ขีดล่างเทคซาออนซึ่งเป็นภาพที่แอฟกำลังหยิกแก้มของนนกุล แบบน่ารักในละครเรื่องแรกที่ทั้งคู่เล่นด้วย กันพร้อมแคปชั่นว่าพี่ขอล็อกคิวคืน สิบแปด ธันวานี้นะคะน้องเชนจากพี่หญิงหารักด้วยใจเธอ Find Yourself ทุกวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทางวิวเริ่มตอนแรกวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ แต่ที่หวานยิ่งกว่ารูปเห็นจะเป็นคอมเมนต์ของนนกุลจ้าเพราะนนกุล เข้ามาคอมเมนต์ในรูปคู่ของตัวเองกับแอฟเป็นครั้งแรกว่าชอบสินะครับรูปนี้และอีโมจิเขินๆแบบปิดปากหลังจากนนกุล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นดังกล่าวต่างมีแฟนๆเขามาตอบกลับคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากอาทิไว้ชีวิตคนโสดด้วยชอบอะไรคะรูปหรือคน งุ้ยเติมเน็ตมาดูเขารักกันถ้ามีรูปคู่ก๊อปมาอีกเยอะๆเลยไม่ติดและอื่นๆอีกมากมาย